สวัสดีครับ วันนี้ Sanoipala จะพาไปที่ร้าน MELLOW TALK ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีเมนูอะไรน่ารับประทานบ้าง ไปกันเลย นี่นะครับ นี่เป็นเมนูของ MELLOW TALK นะครับ วันนี้เราทานอะไรกันดีนะ วันนี้เราจัดเป็นนะครับคาราเมลลาเต้แล้วก็ไอซ์คาปูชิโน่นะครับ แถมทางร้านนะครับ ก็ยังมีขนมพวกครัวซองแล้วก็ ป๊อปคอร์นอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าของร้านได้ป้ายยาทางเรานะครับ เราก็จัดไปนะครับ2ห่อเรียบร้อย ซื้อกลับบ้าน เดี๋ยวมาดูบรรยากาศภายในร้านกันบ้างนะครับ ตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะครับ และก็ยังมีมุมถ่ายรูปแบบสวยๆด้วย นี่ครับเป็นโต๊ะที่เรานั่งกัน ซึ่งเวลาถ่ายรูปมาเนี่ยสวยมาก เพราะว่าแสงลงพอดีเลย นี่นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sanoipala เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย